Action
วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์
บอกตัวเองในอีกยี่สิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยเธอจะอายุเท่าไหร่
ก็ประมาณสี่สิบหก
อ่าเราก็โอ้ยห้าสิบสองแล้วเว้ย <laughs> ดูไว้นะหมูเท่นะเราห้าสิบสองปีแล้วนะตอนนั้นน่ะเออ
อืม ดูแอลไว้นะว่าจะสวยกว่านี้ไหม
อีกยี่สิบปีเธอก็เท่าไหร่นะ
สี่สิบหก มีลูกสาวแล้วมั้งป่านนี้
<laughs> เออโอเคนะเดี๋ยวให้เธอพูดก่อนว่าเธออยากจะบอกอะไรในตัวเอง
แล้วเธอจะไปไหนอ่ะ
แล้วเราจะแอบฟังข้างบนด้วยกัน ให้เธอพูดก่อนเราไม่อยาก
อ๋อให้เราพูดก่อนใช่ป่ะโอเค
ไม่อยากให้เธอใช่ใช่ไปบอกเธอเอาเองแล้วกันนะ
เฮ้ยมายืนอะไรตรงนี้
เอ้าเหรอ
อืม ก็ ถ้ายี่สิบปีข้างหน้าเนาะก็ ไม่รู้ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าทุกคน เพราะว่ายี่สิบตอนนี้แอมยี่สิบหกนะคะแล้วก็บวกไปยี่สิบแอมก็มาสี่สิบหกไม่รู้ว่าวันนั้นจะมีชีวิตอยู่หรือว่าจะป่วยหรือ จะเป็นอะไรหรือว่าจะประสบความสำเร็จมากขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะแต่ถ้าอยากจะบอกบอกว่าตอนนี้คือ ตอนนี้มึงเป็นหมู่แอมนะมึงเป็นหมู่แอมแล้วก็ เป็นทหารหญิงอืมเป็นทหารหญิงที่ทำงานเยอะมากนะคะทำงานเยอะแล้วก็ทำหลายหน้าที่ดูแลหมู่เท่ดูแลครอบครัวดูแลยายดูแลแม่ดูแลพ่อแม่ดูดูดูแลทุกคนเลยนะตอนนี้มึงอะแอมเข้าใจปะเข้าใจไหม มึงอะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือ มีความสุขมากๆนะคะตอนนี้ก็มีความสุขมากๆแล้วก็ ตอนนี้มึงก็ยังสร้างออฟฟิศอยู่กำลังหา หาเงินอยู่อืมตอนนี้มึงก็ยังไม่มีลูกเลยนะแต่ตอนนั้นอาจจะมีลูกแล้วก็ได้อืมมีลูกก็ได้แล้วก็ไม่รู้ว่า ตอนนั้น จะยังมีหมูเท่ไหม <laughs> เพราะว่าคิดคิดนะคะทุกคนเพราะว่า ผู้หญิงเราอะเนาะ ตามกาลเวลาทุกคนอายุเยอะแล้วผู้หญิงแก่กับผู้ชายแก่มัน มันต่างกันแอมคิดว่ามันต่างกันอืมไม่รู้ว่าเขาจะมีใครเพิ่มไหม ตอนนั้น เริ่มงงแล้วไม่รู้ว่าพูดอะไรละตอนเนี้ย <laughs> น้ำตาจะไหล อืมก็นี่มึงคือ แอมมึงทำงานเยอะมากแล้วก็ มีความสุขกับตอนนี้มากๆมีความสุขกับการที่แบบ กับคนรอบข้าง อืมแล้วมึงก็มีเพจผู้สาวทหารมี YouTube ด้วยตอนเนี้ย อืมมี YouTube มี TikTok แล้วก็ มี คนที่รู้จักเยอะมากๆตอนนี้ อืม นั่นแหละ กูรักมึงนะแอม อืม กูรักมึง
อืม เราก็ซึ้งอยู่นะคือจะไปไหนเนี่ย
เราพูดงงๆอ่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ
นะ ได้อยู่ใช่ไหม
ได้
ทีนี้เป็นคิวของเราแล้วนะหมวยแอมนะ
เอาเถอะให้เราขึ้นไปปะ
เธอก็หนีไปข้างบนเลย
อืม
รอข้างบนเลย ขอร้องเพลงให้ฟังก่อนได้ไหมไอ
พักไม่ต้องร้องได้ปะ
หมูเท่ หมูเท่ในอีกยี่สิบปีข้างหน้าน่าจะเรียกว่า ตาเท่แล้วมั้งหรือลุงเท่ไม่รู้ไปดิยังไม่อยากฟังดิไปไป อืม เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวสิมาบอกเอ่อหมูเท่ในอีก ยี่สิบปีข้างหน้านะว่าเนี่ยที่เราทำมาทุกวันนี้เนี่ย เพื่อนายคนเดียวเลยนะหมูเท่นะเออเข้าใจอยู่ป่ะตอนนั้นน่าจะไม่ใช่หมูเท่แล้วมั้งอาจจะเป็นจ่าหรือเปล่าตอนนั้นนะ <laughs> อีกยี่สิบปีข้างหน้าน่าจะอืม อายุห้าสิบปีแล้วอ่ะน่าจะเป็นจ่าแล้วมั้งเนาะไม่น่าจะเป็นใช่หมูเท่แล้ว หรือจะเป็นผู้หมวดวะเป็นอยู่ว่าผู้หมวด <laughs> นะก็อยากจะบอกว่า นี่แหละหมูเท่เอ้ย พยายามทำมาทุกอย่างนะเพื่อให้คน รอบข้างได้มีความสุขนะอยากให้พ่อแม่ได้มีความสุขนะ ไม่รู้จะบอกอะไรจริงๆหมูเท่ เราทำทุกอย่างเพื่อนายจริงๆเลย แล้วก็เพื่อคนรอบข้างจริงๆอยากให้ทุกคนแบบ <sighs> มีความสุขนะ พ่อแม่ที่ อยากให้คนในครอบครัวมีความสุขกันเนี่ยหมูเท่ นะ เรา ทำเพจ ทำ TikTok ขายของเยอะแยะมากมายเลย เหนื่อยมาก เหนื่อยมากเลยหมูเท่ ถ้านายดูดูคลิปนี้อยู่นะ ก็ขอบคุณด้วยนะขอบคุณเราด้วยนะที่ทำให้ทุกวันน่ะเออ ที่ขยันทุกวันเลยไม่ได้พักเลยช่วงนี้ เรียกว่าสุดยอดมาก นะ ถ้าไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเนาะไม่รู้ว่า วันข้างหน้าเราจะเป็นคนรวยแล้วหรือยัง <laughs> จะเป็นคนที่มีเงินมีทองหรือยังนะ ฝากด้วยนะแม่ฝากหน่อย ฝากไอ้ ฝากดูแลคนที่เรารักทุกคนด้วยนะหมูเท่นะ สุดยอดมาก มามามาทีนี้ เราจะบอกคู่กันนะทีนี้นะเรากดแล้วเนี่ยเรียบร้อย
เราไม่รู้ว่าเราพูดรู้เรื่องไหมนะแต่ก็เอาประมาณนั้นแหละ
อะไร มั่ว เออ เราจะเป็นคนตัดคลิปนี้เองนะ
อืม
เออแล้วเราจะฟังของเธอพูดด้วยแต่เธอจะไปรอดูของเราตอน ลงคลิปเลยแล้วกันนะ
ทำไมนิ่งยังอะ
<laughs> ร้อนแล้วเนี่ยร้อนแล้วเนี่ย
อืม
เออ อ่ะเธออยากจะบอกอะไรกับพวกเราสองคนในอีกยี่สิบปีข้างหน้าไหม
ก็
เอาเป็นคู่เรานะ
ตอนนี้เราอายุยี่สิบหกเนาะเธอก็สามสิบเอ็ด
อืม ตอนนี้เราสามเอ็ดอีกยี่สิบปีแล้วก็ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองอ่ะน่าจะไม่ใช่หมูเท่แล้วน่าจะเป็นจาแล้ว
น่าจะเกษียณแล้วมั้ง
ถูกต้อง
ตอนตอนตอนนั้นหมูที่อาจจะลาออกไปแล้วก็ได้
อาจจะเราเพราะเราอยาก อยากจะให้นายนะหมูเท่นะ ไปอยู่ในสวนเออไปใช้ชีวิตในสวนเลี้ยงหมา เลี้ยงหมาอยู่สวนนั่นแหละ
อืม
ที่แน่ๆตอนนี้เนี่ยนายจะหล่อขึ้นเยอะเข้าใจไหมเพราะเราไปดัดฟันมาให้แล้วเนี่ยอืม
ทำไมอ่ะ อืม
นายจะหล่อขึ้นเยอะนะ หมูเท่เออ
มาทีนี้
น่าจะไม่ใช่หมูเท่แล้วน่าจะเป็นจ่าเท่แล้วมั้ง
อืมพูดถึงสองคน
เออ ใช่อืม เธอจะบอกอะไร
ตอนนั้นสี่สิบหก
เออ
เราอาจจะแก่ละ
อาจจะไม่ได้บอกเราก็ได้อาจจะอาจจะบอกบักเจิดไง
เฮ้ย อ๋อ
เออ
จะมีไหม
อาจจะบอกบักเจิด <laughs> ต้องมีดิ นะ นะเจิดนะถ้าได้ดูรูปคลิปนี้นะ พ่อกับแม่เหนื่อยเพื่อเรามาก
เอาร้องไห้ทำไมอ่ะ บอกลูกหรือบอกตัวเอง <laughs> บอกลูกหรือบอกตัวเอง
บอกลูกนั่นแหละ
อืม
เออ
ว่า
เกี่ยวคนเดียว
<laughs> ไม่ก็ทำทุกวันนี้ก็เพื่อครอบครัว
ใช่
อืมแล้วก็เพื่อลูก ก็ทำทุกวันนี้เพราะว่าจะให้แบบว่าน้องเจิดแบบ ออกมาจะได้แบบมีครบไงเออจะไม่ได้อายใครด้วยอืม มีครบแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร สมบูรณ์เนาะอืมก็จะพยายามแบบ ถ้ามีลูกแล้วก็คือเราแยกกันไม่ได้แล้วนะ
อืม
เออแยกกันไม่ได้ละ
ใครคิดคอนเทนต์นี้นี่
<laughs> แล้วตอนนั้นก็เธอมีเมียน้อยอ่ะเออกลับมาดูยิ้มนี้
เหรอ เออโอเค
เออ เอออะไร เอออะไรเออนี่คือจะมีใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
เออผู้หญิงทุกคนอ่ะมันมันมันรู้อะถ้าสมมติว่าผู้หญิงเรามีลูกเนาะ
อืม
ถึงตอนนั้นมันมันคือก็คือโฟกัสที่ลูกและครอบครัวแหละแต่ผู้ชายเราก็ไม่รู้
เอ้ยตอนนี้เรามาบอกตัวเองในยี่สิบปีข้างหน้านะเลย
ก็ใช่ไงยี่สิบปีข้างหน้าเลยเธอเธอมาดูคลิปนี้เราเธอยังมีเราอยู่ข้างๆ
เออ เออ เออ
เออ แต่ถ้าเธอสมมุติว่า มึงในอนาคตที่ยี่สิบปีข้างหน้ามึงมีเมียน้อยนะมึงดูคลิปนี้นะเออ
เออ ไม่มีหรอก นะ
อืม
เหนื่อยมาด้วยกันขนาดนี้แล้ว
อืม ตอนนั้นเราสี่สิบหกแล้วเธอจะพูดอะไรไหม
อืม ไม่รู้
ทำไม
<laughs> สิบปี ที่ผ่านมาเลย เหนื่อยมาก
อืม
อีกยี่สิบปีข้างหน้าเราก็อยาก
สบาย เราสองคน
ทุกคนทุกคน
ต้องสบาย
ทุกคน